รุ่นนี้นะครับมีพัดลม พัดลมเป่า ข้างในก็เป็นตะแกรงหกเหลี่ยมแบบรุ่นใหม่นะครับแต่เปิดครึ่งได้ มีพัดลมด้วยนะครับ ต่อไปเป็นรุ่นตัวนี้ดั้งเดิมเลย นะครับหัวสีเป็นตัวใหญ่ ปรับใบมีดด้านข้างนะครับตัวนี้ ตัวหนึ่งเป็นเฉพาะหัวนะครับตัวนี้ เฉพาะหัวเครื่องสีข้าวนะฮะ ตัวนี้ไม่มีโครงนะฮะ แต่นี้เป็นเฟรมประกอบเฉยๆนะครับ ปรับ ระดับได้ ยี่สิบเอ็กซ์ นะดึง มีลิ้นดึง ตัวนี้เป็นโครงของเครื่องยนต์นะครับ โครงของเครื่องยนต์ ปรับระดับได้เหมือนกัน โครงวางเครื่องยนต์ข้างหลังนะครับนะพาไปดูข้างหลัง อ่าแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็ เหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็น แบบรุ่นดั้งเดิมนะหมุนเอานะครับหมุนปรับความความขาวของข้าว ดูงานนะครับแถมมูเล่มาให้นะครับแถมมูเล่มาแถมสายพาน พร้อมใช้งานครับ มี วิธีการใช้งานแนะนำให้นะครับตัว Tosaka โอเคครับ